สวัสดีครับ พบกับพวกเราพาลูกเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตากนะครับ อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ว่าไม้กลายเป็นหินจะเป็นยังไง เราเริ่มออกเดินทางกันได้เลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ เป็นถนนที่ขับง่ายมากๆเลยครับ สองข้างทางเขียวขจี ยังคงเป็นป่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับเราเดินทางจากด่านเก็บค่าผ่านทางเข้าไปประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ ทางดีนะครับ ขับรถง่ายนะครับ สองข้างทางนี่เราเขียวขจีไปด้วยไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ ดูแล้วหิวใจมากๆนะครับ เข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็จะมีลานจอดรถนะครับ ด้านในนะครับที่จอดรถได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ กว้างมากๆนะครับ วันที่ผมไปเป็นวันหยุดนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากสักเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับเมื่อจอดรถที่ลานจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันไปเลยนะครับ ทางเดินสะดวกนะครับ เราก็แวะชมธรรมชาติแวะชมต้นไม้นานาพันธุ์กันก่อนนะครับ เดินไปเย็นสบายนะครับ เพราะร่มไม้คลึ้มตลอดทางเลยนะครับ เราก็ดูอะไรไปเพลินๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินไปถึงไม้กลายเป็นหินนะครับ ทางเดินไม่ไกลนะครับ เดินสบายครับ เดินง่ายครับ ใครมีโอกาสลองแวะไปเที่ยวไปดูกันนะครับ อุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินนะครับ ขึ้นกับอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะครับ นี่ครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เราก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ใหญ่โตมากเลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่ยาวมากๆนะครับ แต่สภาพก็คือกลายเป็นหินหมดแล้วนะครับ กลายเป็นหินแบบหินเลยนะครับ บางคนคิดว่าเอาปูนมาปั้นไว้ไม่ใช่นะครับ คือไม้แปรสภาพจากต้นไม้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นหินจริงๆเลยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ยาวมากเลยนะครับ มีโดมคุมไว้กันแดดกันฝนอย่างดีเลยนะครับ เมื่อเราดูต้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีทางเดินพาไปดูต้นที่สองที่สามที่สี่นะครับ ทั้งหมดมีสี่ต้นนะครับ ต้นไม้กลายเป็นหินนะครับ ทางเดินก็เป็นทางเดินที่ยกระดับขึ้นมาจากพื้นนะครับ เดินง่ายนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีชำรุดบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่เราก็มาถึงต้นที่สองแล้วนะครับ น้องเพลงก็นำหน้าเรามาเลยครับ ชี้ป้ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ที่ป้ายว่าเขียนว่าอะไรไว้บ้าง เสร็จแล้วเราก็จะไปดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์มากสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนต้นแรกนะครับ ต้นแรกจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ ต้นที่สองอาจจะเป็นต้นที่หักแล้วก็เอามาต่อกันนะครับ อาจจะเป็นชิ้นเป็นตอนนะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนต้นแรกนะครับ ก็นี่ก็คือต้นไม้กลายเป็นหินที่อุทยานแห่งชาติจังหวัดตากนะครับ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะครับ ใครมีโอกาสลองแวะไปเที่ยวไปดูกันนะครับ ก็เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ พาลูกเที่ยวนะครับ ว่าเราจะมีทริปต่อไปไปที่ไหนกันนะครับ ให้มาได้รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ